สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้า Channel นะคะวันนี้มาพบกันนะคะกับ เอ็มมิก้า นะคะก่อนที่จะไปรับชมรีวิวรถคันนี้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ็มมิก้า แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไปนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงตัวรถกันดีกว่าวันนี้เป็นคิวของ Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จับใส่ชุดแต่งยอดฮิตนะตอนนี้ เป็นชุดไหนไม่ได้แล้วนอกจากชุดนี้นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มจากท้ายดีกว่า ทุกครั้งเราจะเริ่มจากด้านหน้าวันนี้เรามาเริ่มจากด้านท้ายดีกว่า ด้านท้ายใส่กันชนท้ายเหล็กนี่มาพร้อมกับห่วงแดง ยี่ห้อฮาเกน ชุดครอบดาบท้ายโลบาเหล็ก จัดเต็ม ฮาเกน กำลังมาเลยนะคะยี่ห้อนี้ สติกเกอร์ Ranger และก็มาด้านหน้า มีการติดตั้งไฟหน้าที่เป็นตัวไฟมาสแต่งให้ด้วยนะคะสุดๆไปเลยนะคันนี้แต่งเต็มมากเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะทีนี้เรามาพูดถึงไฮไลท์กันดีกว่านะคะไฮไลท์ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเรา จัดตัว กันชนหน้าที่เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นี่ดูงานด้วยนะคะ เรียบหรูดูดีชิดมาพร้อมกับไฟตัว C ด้วยนะคะสำหรับตัวชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ งานตัวนี้จะเป็นงานกระจังหน้าเล็กนะคะลูกค้ามันจะมีกระจังหน้าใหญ่อีกชุดหนึ่งแต่ชุดนี้ที่เราติดตั้งให้จะเป็นชุดกระจังหน้าเล็กนะคะ นี่มีการทำสีนะคะ ซึ่งตัวกันชนหน้า เราทำเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะวันนี้ กระจังหน้าก็ใส่เป็นสีดำด้านนะคะมาพร้อมกับ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี วันนี้เราทำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะเพื่อให้ดูหรูหราไฮโซพรีเมียมนั่นเองนะคะ สกู๊ปติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะตัดสีดำด้านตรงกลางด้วยนะคะ วันนี้ดูสวยดูหล่อจริงๆ โอเคมาดูภายในกันดีกว่านะคะภายในก็แต่งให้สุดๆเช่นเดียวกันนะคะ มีการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มไปด้วยนะคะรุ่นนี้เดิมๆนะคะ Open Cab ไม่มีเบาะหนังนะคะแต่เรามีการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ ไฟตัวนี้ของ เอ็กซ์ แอล Plus ก็ปรับตรงนี้เลยนะคะ ตรงปุ่มหมุนๆได้เลยง่ายๆนะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multi function อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับ โทรศัพท์ได้เลยนะคะ รับสายวางสายก็สามารถกดที่ปุ่มพวงมาลัยได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของตัวนี่เลยจอ Android ให้ด้วยนะคะ ติดตั้งเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนั่นเองนะ เพื่อเพิ่มความหรูหราและก็เพิ่มความบันเทิงให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ดูหนังฟังเพลง YouTube ทุกอย่างผ่านจอตรงนี้ได้เลย นี่ แสดงผลทุกอย่างนะคะ ตรงนี้เราเปิดประตูอยู่ก็แสดงให้นะคะ และก็หน้าปัดตรงนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ดูหรูหราไฮโซมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ตัวนี้ก็เป็นแคปเปิดได้นะคะ ดึงกุญแจออกมา แต่ตัวนี้เราไม่ได้ทำเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เรา ให้ลูกค้านะคะ แนะนำนะคะ แนะนำลูกค้าใช้กุญแจเดิมๆดีกว่านะคะ เพื่อความเสถียรนะคะ เนื่องจากว่าถ้ามีการแปลงตัวกุญแจแล้วทำให้การใช้งานไม่ค่อยเสถียรนะคะ ตัวนี้เราไม่แนะนำทำกุญแจรีโมทนะคะ อันไหนที่เราว่าทำดีเราก็แนะนำนะคะ แต่กุญแจรีโมทเราไม่แนะนำให้ลูกค้าทำนั่นเองนะคะ โอเค ในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Ranger เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะคะ ราคาของเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ กับ เอ็มมิก้า เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี